When there's no more hope is left in me.
สวัสดีค่ะ พบกับพี่บิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่บิ๊กมาชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเรา graft เจ้าตัวนี้กัน นะคะ graft จากต้นต้นแม่ ต้นแม่คือพี่บิ๊กซื้อมาเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยก็หลายตังค์อยู่ แต่ก็ไม่มีคู่ผสมเนาะก็เลยปาดแล้วก็ใช้วิธีขยายด้วยการทำจำนวนแบบ graft นะคะไอ้ตัวนี้ขนาดเนี้ยนะคะพี่บิ๊ก graft มานะคะ ได้อันนี้ graft เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ตามที่คลิปที่พี่บิ๊กลงไปนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เรา graft มาได้ประมาณ แปดเดือนนะเกือบเกือบปีละนะคะตอนนี้จะเห็นว่าตอไม่สวยละตอเริ่มแย่ละมันหมายถึงว่าเอ้ยจะไม่เลี้ยงกันแล้วนะ นะคะแยกๆตัวไปหากินเองได้ละเราก็จะทำการที่จะลงตอมันนะคะ แต่ตัวเนี้ยทรงมันเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นพี่บิ๊กจะเอาลงตอพี่บิ๊กกะว่าพี่บิ๊กจะปาดตรงนี้นะคะ ลักษณะการปาดก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้มีดโกนปาดมีดโกนคมๆปาดนะคะ แล้วก็เราก็จะทิ้งให้มันมันให้มันออกราก นะคะ ปาดตรงตัวนี้หนามมันจะเยอะหน่อย ปาดตรงคอคอด นะคะ ปาด ปาดได้เบี้ยวแล้วพี่บิ๊กเอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่งนิดนึง แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันมีราก นะคะ ของพี่บิ๊กเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยทาไม่ไม่ค่อยทาปูนขาวทิ้งไว้อย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ อันนี้นี่คือพี่บิ๊กปาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะคะ สีขาวๆ ที่เราเห็นตรงเนี้ยนะคะนี่คือรากมันกำลังจะออกมา ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นรากรากมันจะเป็นลักษณะนี้ นะคะ มันจะออกมาแบบนี้ นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบเนี้ย อุ้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ย เราสามารถ เอาไปปลูกในกระถางสามนิ้วได้เลย นะคะ ส่วนตัวนี้ต้นโคเปียปัว นะคะ อันนี้ก็พี่บิ๊กลองเอาออกไว้ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์แผลมันแห้งเนี่ย เนี่ยมีปุ๋ยสวยเลย เตรียมจะออกดอกออกลูก เดี๋ยวก็ลงกระถางได้เลย นะคะ อันนี้ก็รออาทิตย์ลงกระถาง ส่วนถ้าเราไม่เอาลงตอ ไม่เอาออกจากตอนะคะ เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ ให้เขาออกหน่อให้เราเรื่อยแล้วเราก็เด็ดหน่อไป กราบเรื่อยเราจะได้ปริมาณเรื่อย นะคะ ส่วนอันนี้เป็นเดดีมนะคะ เดดีมนี่ก็เหมือนกัน อันนี้เราออกอย่างนี้เลย นะคะออกอย่างนี้เลยมันก็จะเป็นมันลักษณะเป็นอย่างนี้ พอเวลามันแห้งมันก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็รอให้รากออกแล้วลงกระถาง นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เดดีมเหมือนกันนะคะ นะคะ อันนี้ก็ นะคะพี่บิ๊กเอาลงเมื่อกี้ ก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ ยิมโนตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้จะประมาณปีหนึ่ง ตัวนี้นิดเดียวนะต้นเล็กนิดเดียวนะนะคะ แต่ก็เลี้ยงเจ้านี้ให้โต เพราะว่าขนาดที่พี่บิ๊กกราฟก็จะเป็นต้นเล็กขนาดนี้ นะคะ นี่ก็วิธีการลงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เมื่อมีรากปุ๊บก็ปลูกเลย นะคะ ซอร่องหนึ่งใส่ปุ๋ย แล้วก็ กดกดกดเขาเดี๋ยว เดี๋ยวดินมันก็จะรากมันจะวิ่งหาดินเอง นะคะ ก็ลงหิน อันนี้ก็เวลาให้น้ำนะคะ ก็เอาไปวางดูดให้มันน้ำมันดูดขึ้นมาก็เป็นอันว่าเสร็จละนะคะ ประมาณสองอาทิตย์ก็ติดละ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็พี่บิ๊กก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่พี่บิ๊กด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
When there's no more hope is left in me.